นี้กันที่เรื่องของสมาชิกกลุ่มคริสเตียน Family Radio จากสหรัฐนะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกจำนวนมากทั่วโลก เชื่อกันว่า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะเป็นวันสิ้นโลกครับ บางส่วนก็มีการเดินทางไปที่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์เพื่อเผยแพร่ความทำนายวันสิ้นโลกดังกล่าว ว่าจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยนายฮาโรแคมปิ้งนะครับประธานกลุ่มชาวคริสต์ Family Radio ที่มีฐานอยู่ในเมืองแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเปิดเผยว่า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมโลกจะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงน้ำท่วมครั้งใหญ่ตามมาด้วยหายนะภัย และถึงกาลอวสานของโลก โดยกลุ่ม Family Radio ก็เชื่อว่าเมื่อถึงกาลอวสานของโลกผู้ที่เชื่อถือศรัทธาจะได้ขึ้นสวรรค์ ในขณะที่ผู้ที่ไม่เชื่อถือศรัทธาจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่บนโลกอีกห้าเดือน จนกว่าจะถึงจุดจบของโลกอย่างแท้จริงในเดือนตุลาคมนี้ ก่อนหน้านี้กลุ่ม Family Radio จัดทำสื่อต่างๆ เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับวันสิ้นโลกและเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพื่อเผยแพร่ความเชื่อของพวกเขา อย่างไรก็ตามคำทำนายของนายแคมปิ้งก่อให้เกิดกระแสต่อต้านมากมายจากกลุ่มชาวคริสต์กระแสหลัก เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้เกิดความตื่นตระหนก โดยก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่ม Family Radio เคยทำนายว่าจะเกิดวันสิ้นโลกมาแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายแคมปิ้งก็ระบุว่าเป็นการคำนวณที่ผิดพลาด แต่เชื่อว่าครั้งนี้จะไม่พลาดแล้ว เพราะเขาได้รวบรวมสถิติตัวเลขจากปรากฏการณ์หายนะครั้งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มารวมกับตัวเลขในพระคัมภีร์ไบเบิลครับ